นี่คือสวนเล็กๆในบ้านนะคะ ถึงจะเป็นบ้านหลังใหญ่ เรามีเนื้อที่เยอะก็ตาม เราก็จะทำแค่เราดูแลได้ เอาไว้กินเก็บเกี่ยวผลผลิต ไว้กินเป็นอาหารก็ได้นะคะ เมื่อเหลือแล้วเราค่อยเอาไปขายก็ได้ สร้างรายได้เพิ่มค่ะ นี่นะคะเราจะให้ดูสวนเล็กๆ อันนี้ปลูกไว้ ในสวนเล็กๆของเรากล้วยหอมค่ะ คนดูน้อยนา เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยน้อยนากำลังออกผลดกมากค่ะทุกคน นี่คือน้อยหนาบ้านเราเลือกปลูกอะไรก็ตามที่มันเป็นบ้านๆแล้วเราสามารถเก็บผลไม่ต้องดูแลเยอะค่ะ เก็บผลผลิตทั้ง เป็น ผลไม้ในครอบครัวตามฤดูกาลเมื่อเหลือเราก็แจกบ้านเพื่อนบ้านบ้างขายบ้างก็ได้นะคะ ทุกคนมองข้ามเพราะจริงๆแล้วน้อยหนาเนี่ยก็มีราคาที่ ดีพอสมควรนะ ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บน้อยนาข้างรั้วกัน ปลูกไว้ตั้งแต่มาซื้อที่แล้วสร้างบ้านนะคะ แล้วก็หยอดเมล็ดที่ลูกเรากินที่ลูกชอบนะคะ ก็เอาไปหยอดไว้ชายรั้วไปดูกัน แล้วก็มันจะมีผลให้เราเก็บไหมนะคะ ก็จ้าง คนมาตัดหญ้าแล้วก็เราก็ตัดเองบ้างอะไรบ้างเนาะข้างรั้วฟันที่มันเป็นกระเถา มันก็ไม่หมดในที่สุดลูกได้กินไหมก็พอได้กินอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันนะคะนี่คือชีวิตหลังจากที่ นะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในอาชีพอสังหาหรืออาชีพอะไรใดๆก็ตามการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเราก็คือปกติทั่วไป เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าน้อยนาของเรามันเริ่มแก่แล้วช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาน้อยนาถึงจะเป็นลูกเล็กลูกน้อยเราปลูกไว้ด้วยมือของเราแล้วมันหวานมันอยู่ธรรมชาติมันไม่โดนยาถ้ามันมีเพลี้ยขาวๆก็เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำเกลือแล้วก็ใช้แปรงขัดนะคะแล้วก็เอาวางไว้ผึ่งไว้เดี๋ยวมันก็สุกไปไปดูกันผลไม้บ้านๆของเรา เก็บผลไม้รากไม้กันอ่าดูนี่ดูสัตว์เลี้ยงนะคะก็ มีมากมายนะคะเลี้ยงเพื่ออะไรทำไมต้องเลี้ยงเป็นภาระคำถามนี้เจอเยอะมากค่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องแมวน้องหมาเนี่ยค่ะ เขาต้องการความรักต้องการที่อยู่ต้องการอาหารต้องการ ที่พักพิงเหมือนคนเรานี่แหละค่ะตอนนี้ได้เวลาเข้าสวนเขาก็จะมาด้วยแบบนี้ค่ะนี่คือชีวิต ประจำวัน นะคะของ กัญญารัตน์เอ่อของครูกันค่ะหรือพลอยปวีนะคะตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน เด็กๆแม่อยู่ไหน ไปแล้วเดินมาตามแม่มาเข้าสวน สวนก็คือมันไม่ได้สวนเราทำเป็นสวนหรอกเราก็ปลูกไว้ทำชายรั้วแล้วก็ ข้างๆบ้านนะคะ บางทีโยนเม็ดไป มาดูเนี่ย ปลูกได้หมดละค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ปลูกเพราะว่ามันเป็นสวนเดินเล่นเนาะ ไปดูชายรั้วกัน มันก็เป็นไม้ชายรั้วได้นะคะ ทุกคน ปลูกไว้เถอะได้กินหมดละค่ะ เมื่อวานก็เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาเก็บทยอยเก็บได้แล้ว แจกบ้างให้เพื่อนบ้านให้พี่น้องกินค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นน้อยนากัน เนี่ยค่ะ โอ้โหทุกคนดูต้นน้อยนาตีลังกาเลยค่ะกล้อง เนี่ยจะมีเพี้ยกินอย่างเงี้ย ทุกคนดูเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปแช่น้ำเกลือ นี่เก็บได้หมดแล้วเนี่ย เออเราไม่มีสวนทุเรียนเนาะเราก็มีสวนน้อยนา ไม่ได้เป็นสวนหรอกค่ะ ปลูกไว้สิบยี่สิบต้นก็เหลือเฟือละ ไป ได้เวลาปฏิบัติการ มากันเป็นแถวเป็นแนวเลย เนี่ยค่ะ โน่น เดินดุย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 เลยเนี่ย มีความสุขไหม มีความสุขกับแม่ เอาปีน ใครขึ้นเก็บได้ขึ้นเลย ตรงแตงขึ้นเลย นี่เห็นไหม ลูกสมุน นี่ เพื่อนที่ดีที่สุด ถามว่าเลี้ยงไว้ทำไมมากมาย เป็นความสุขค่ะ ปฏิบัติการแล้วไปเก็บน้อยนากันดูซิวันนี้จะได้กี่ลูก เพราะเมื่อวานเก็บไปแล้ว เยอะมากเมื่อวานนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดู ตาก็ยังไม่แยะเท่าไหร่ แต่บางทีเอากระรอกก็มาแย่งกินไปซะเยอะแยะเลย เดี๋ยวก่อน มาทางนี้เรา แม่เห็นลูกเยอะแยะเลย เอาพอมาอีกทีลูกไปไหนหมดเนี่ย เจอแล้ว เดี๋ยวเอาที่สูงๆก่อนก็ได้ ได้แล้วหนึ่งลูก กว่าจะได้น้อยหน่า อันนี้เมื่อสักครู่ที่บอกว่ามีตัวอะไรกินนะคะ เป็นแบบเนี้ย เตี้ยๆก็มีทำไมเราไม่เก็บวะ ทุกคน มันก็มีอีกนะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ย ถ้าเก็บช้าก็กระรอกกินหมดค่ะ ตอนนี้กระรอกเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก่อน เอากองไว้กับพื้นก่อนถึงจะเป็นแบบนี้มันก็แก่แล้วนะคะ การก็เสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้น้อยหน่าเยอะหรือเปล่า ก็ยังมีบนต้นอีกเยอะแยะเลย ต้นนี้ขึ้นเองค่ะ ขึ้นเองจากไหนก็จากเมล็ดที่เราทานนี่แหละค่ะ พอเราทานน้อยหน่าเราโยนไปทั่ว มันก็จะขึ้นเองแบบนี้ค่ะ เราก็เก็บไว้